ตอน นกแก้วต่างดาว
ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้นะอาหงได้คะแนนเต็มด้วยละนี่ไง
ทำไมเล่งไล่แค่นี้เองอ่ะ
ดูสิ ครูกิ๊กเขียนว่าโอเคด้วยละ
ไม่ใช่นะอาปังปอง นั่งมังสูงตั้งหากเล่า
ครูกิ๊กเขาให้วากสักป่านะแมลงสับแมงไม่ใช่สักป่าสักก็หน่อยอ่ะ
อะแล้วคิดได้ล่ะได้เท่าไหร่อ่ะ
ไหนไหน
โอ้โห
โอ้ โห
สวยจัง แต่ทำไมได้แค่3 คะแนนล่ะ
เพราะไม่ใช่สักป่าไงเล่า
สัตว์ป่าคืออะไรกันน่ะ
สัตว์ป่าก็คือสัตว์ที่ไม่ได้อยู่กับมนุษย์ยังไงเล่า
แล้วพวกที่อยู่ร่วมกับมนุษย์โลกได้นี่เรียกว่าอะไรกัน
สัตว์ที่อยู่กับมนุษย์ก็เรียกว่าสัตว์เลี้ยงไง
สัตว์เลี้ยงเหรอ
โอ้ มีละครสัตว์มาเปิดในหมู่บ้านด้วย
ดูสิดูสิ มีสัตว์ป่ามาให้ดูเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วสัตว์ป่ามาอยู่กับมนุษย์ได้ยังไงอะ
ก็มนุษย์นะเอาสัตว์มาเลี้ยงสัตว์ป่าพอมาอยู่กับมนุษย์แล้วก็เลยกลายเป็นสัตว์เลี้ยงยังไงเล่า
ช่างล้ำลึกจริงๆคิดเด้
ปอนอยากเห็นคุณยีราฟจัง ไปดูกันเถอะ
อ๋อไปลูกังเร็วๆเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ไปแล้วลุกไปเร็วๆเข้า
ไปลูกัง
เร็วๆ
ฮะ เอ๊ะนี่มันนกอะไรแปลกดี
I am Paul ฉันคือท่านพ่อ
นายพูดภาษามนุษย์อย่างนั้นเหรอ
เจ้าโง่ เจ้าโง่ เจ้าโง่
อ้าว เป็นไปไม่ได้สัตว์โลกไม่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้หรือนายจะเป็นมนุษย์จากดาวอื่นวางแผนจะมายึดครองโลกเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
ยึดครองโลก ยึดครองโลก ยึดครองโลก
ต้องจับตัวไปสอบสวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วัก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 เจ้าบ้าไร้มารยาท
โอ้ยไงโอ้ยโอ้ยไง
Go away
โอ้ย
ว้าว เล่นอะไรกันน่ะ
เจ้าบ้า Go away
ปังปอนเจ้านี่เป็นมนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมายึดครองโลกต้องจับมันมาสอบสวน
วัก
ฮะ น่าสนุกจัง เย้ฮะ
Help me Help me
จับมันไว้
จัง
ต้องจับมันใส่ถุง ว้าย อย่าหนีนะ
เด็กบ้า
ไอ้
ยังจะตามมาอีกเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้ อยู่ไหนนะ
Ladies and Gentlemen เตรียมพบกับโชว์สุดอลังการของคณะละครสัตว์ของเรา ที่ข้ามนาข้ามทวีปแสดงโชว์มามากกว่า 15 ประเทศ 18 จังหวัด 20 อำเภอ
ว้าว ละครสัตว์ปอนชอบละครสัตว์
And now และตอนนี้ก็ถึงเวลาสำหรับมายากลเฮ้ยอุ้ย
เดี๋ยวสิปังปอน
สงสัยหูจะฝาด โอมมะลึกกะกึ๋ยเตสละเตก
โอ้โห เยี่ยมเลยยอด
ขอเวลาเดียว just minute
ว้าว สุดยอดเลยโอ้โห
เย้ย มาได้ไง เฮ้ย What happened? นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่ชอบมากเลย
อลังการคิดเด้ เอาอีกเอาอีก
เยี่ยมมาก
เย้
โห มีนกแก้วด้วยอ่ะ
โอ้นกแก้วอ่ะนกแก้วน่ารักจังเลยอ้าอ้าเมียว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 
เฮ้ยอาหงหรือจะบ้าเหรอนกแก้วนะไม่ใช่แมวอ่ะ
วักวักเด็กบ้าเด็กบ้าเด็กบ้าวัก
อาเล่งป้าป้าเคยบอกว่าอันนกแก้วนี่ฉลาดสองได้ใช่อะป่ะ
อ๋อใช่เลี้ยวงั้นเราต้องช่วยสั่งสอนมันหน่อยซะแล้ว
โอ้โหโอ้โอ้โห ว้าวว้าวว้าวโอ้ my god โอ้ว้าวโอ้
เยี่ยมเลยเขาฝึกเด็กได้เก่งดีมาก
แต่ว่าเด็กสองคนนั่นหน้าตาคุ้นๆจังนะจ๊ะพ่อ
เหรอจ๊ะแม่อาจจะเคยเห็นในทีวีละมั้งคณะนี้น่ะเขาออกทีวีบ่อยนะ
ฮะจริงด้วยนะจ๊ะพ่อเนอะ
ว้าว โอ้ย สุดยอดโอ้โหเก่งจังเลย
เย้เย้เย้ สนุกจังสนุกจัง
แจ่มโอ้เจ๋งโอ้โห
อ๋อโอ้โห นี่อะไรเนี่ย
มีฉากตลกด้วยเหรอ
เฮ้ย
วิ่งไล่กันดีสนุกจังเลย
สนุกจังเลย
Help me please Help me
ดีนะเนี่ย
เล่นกันสนุกจังนะ
จะไปไหน ว้าวว้าวว้าวโอ้
ฮะ โอ้พ่อพ่อ พ่อจ๋า
สวยจุงเบย
ใช่เวลาไหมเนี่ย มานี่นี่ดูโน่นสินั่นมันลูกเรานะพ่อ
อะไรแม่ ว้ายเจ้าปอนคิดแน่ โอ้ยพวกเราต้องขอโทษแทนเด็กๆด้วยนะครับที่สร้างความวุ่นวาย We are so sorry
No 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 ไม่เป็นไร กลายเป็นว่าคนดูชอบโชว์ครั้งนี้มากกว่าครั้งก่อนซะอีก
ค่ะขอบคุณนะคะที่ไม่ถือสาเด็กๆนะคะ
ขอบคุณที่ไม่
ขอบคุณจริงๆค่ะ
คุณยายสองคนนี้นะคะ
เงียบเลยเจ้าตัวแสบ
โชว์วันนี้ของมาสเตอร์น่ะสนุกมากๆเลยนะคะ
โอ้โหโหโอ้ I am very glad ที่ทุกคนชอบและมีความสุขกันมาก Happy Happy
มาสเตอร์เล็งเจ้ายุทธภพ
โอ้ โห Where have you been, Paul?
มาสเตอร์หงเจ้าปักตาพี
หายไปไหนมาทั้งวัน
อ๋อ มาสเตอร์เล็งเจ้ายุทธภพมาสเตอร์หงเจ้าปักตาพีสุกยอกเคล็ดลับวิชาเต้าหูยีเต้าชีปลามังกร
ฮะเจ้ามนุษย์ต่างดาว
Oh, no, no, that is Paul. เขาเป็นนกแก้วสัตว์เลี้ยงของอาเอง
นกแก้วสัตว์เลี้ยงเหรอแต่เจ้านี่พูดภาษามนุษย์ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า That's right. ใช่แล้ว ที่นกแก้วสามารถ speak ได้ก็เพราะว่าหนึ่งเขามีกล้ามเนื้อควบคุมเสียงร้องในคอที่ดีมากๆ and two เขามีลิ้นที่เรียวยาวอ่อนนุ่มปรับเปลี่ยนได้ และ three ความจำของนกแก้วก็ดีมากๆ เขาก็เลยเลียนแบบเสียงได้หลากหลาย รวมทั้งคำพูดของคนด้วย ไงจ๊ะ และเจ้าพอลนกแก้วของ I ก็เป็นพันธุ์ African Grey ด้วยถือว่าเป็นพันธุ์ที่ฉลาด พูดได้ตั้ง 800 กว่าคำเลยนะจ๊ะ <laughs> That's right.
ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแต่เป็นสัตว์เลี้ยงนี่เองคิเด้ วันหน้าครับวันนี้คิดเด้ได้ข้อมูลสำคัญมาอีกอย่างครับ
เงี้ยว่าไงว่าไง วิธีการจัดการพวกมนุษย์อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆแล้วบนโลกไม่ได้มีแต่มนุษย์เท่านั้นพวกมนุษย์อยู่ร่วมกับสัตว์โลกเยอะมากดังนั้นพวกเราเองก็น่าจะอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้เหมือนกันนะครับ
อยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างนั้นเหรอเฮ้ยจะอยู่กันได้ยังไง
บนโลกมีสัตว์มากมายผู้ที่หากินอยู่กันเองในป่าก็เรียกว่าสัตว์ป่าส่วนผู้ที่อยู่ร่วมกับมนุษย์ก็เรียกว่าสัตว์เลี้ยงยังไงล่ะครับ
ฮะสัตว์เลี้ยงเหรอ
ใช่แล้ว สัตว์เลี้ยงของมนุษย์มีบ้านให้อยู่ มีอาหารให้กินทุกมื้อด้วยนะ
ไอ้เจ้าเด็กมนุษย์โลกนี้อีกแล้ว แต่ว่ามีบ้านให้อยู่มีอาหารให้กินด้วยเหรอไหนเปิดภาพสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ให้ชมหน่อยดิ
คิเด้
โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้โหโอ้ยน่าอร่อยจุงเบย สุดยอด
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้
เจ้าบิ๊กก็มีความสุขมากเลยนะ
ย เป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ก็ท่าทางไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ยนะโอ้ยชักน่าสนใจ